ครับ สวัสดีครับ ใส่กระชายได้หลายใส่กระชายหลายมันจึงหอม กินมันคำโอโอครับ ผักได้หลายครับ ผม ฝากติดตามนะครับไอ joe channel เนาะ ครับกินเที่ยวฮาเฮ by joe channel by joe channel by joe channel มื้อนี้ไอโจมีบักเบนครับบักเบนฮู้จักบักเบนบอกบางคนอาจสิบ่ฮู้จักบักเบน บักเบนคือผลไม้ป่าที่สามารถเกิดในบนเขาครับสิเกิดอยู่บนเขาทั่วไปครับ ช่วงนี้เป็นฤดูของเขาฤดูบักเบนสุกครับนี่ครับไอโจไปเก็บมายามเช้าวางเช้าไปกับ ไอ้น้องสมกับลุงนั่นครับได้มาบักหลายนึง จะมาก้อยสู่กินลองก้อยกินมึง มันจะออกฝาดๆบางไว้เนี่ยที่เป็นดิบๆมันจะออกฝาดๆสมๆช่วงนั้นสิมันสุกๆมันสิออกหวานๆจังหน่อยถ้ามาก้อยกินสิแซ่บ สนใจขนมจีนอบแห้งไอ joe channel ครับผม สามารถสั่งซื้อเลยครับสองห้าหนึ่งห้าสองสามเก้าสี่ตัวครับโอ้โหบอกเร็วแท้ <laughs> ก็ มาเขาจะมาก้อยเบนกินเนาะ อยากกินแซ่บๆหอมๆ ใส่น้ำปลาแดกที่แซ่บแห้ง นี่ครับ ข้าวคั่วใส่ครับ ตาลนิดหน่อยครับ น้ำปลาที่เป็นรสครับความหอมครับเพิ่มความหอม ให้ไหลเขาอยู่ที่ พริก ให้ไหลเขาอยู่ที่น้ำปลาแดกครับน้ำปลาแดกน้ำปลาแดกแซ่บๆนี่ปลาแดกไอโจสุดยอด โอ้ปลาแดกโตครับนี่ครับ ปลาแดกโตปลาแดกโต นงนงดีให้ อืม แต่น้ำโตบ่ต้องดอก ไอ้สุดยอดสุดยอด เมนูนี้จวดน้ำลายสอแน่นอนครับนี่ เดี๋ยวเฟิร์มใส่เข้าไปก่อน อืม กูจะเห็นนี่ก็สีซอสแล้วครับนี่ พี่น้อง เปรี้ยวหวานมันฝาด สุดยอดนะ แซ่บแน่นอนมาลองซิมซิมเบิ่งเนาะ ซิมซิมเบิงซิมซิมเบิงซิมซิมเบิง แซ่บแซ่บ เหม็นปลาแดกเลยบ่เหม็นแห้ง ปลาแดกเหม็นเหม็น อื้อหือ คำแรกมันก็ อืม หอมกลิ่นปลาแดกอีหลีว่ะ อือหือ เนื้อแดงมันสิหวาน ส่วนมันเขียวๆเนี่ยมันสิออกฝาดฝาดฝาด กลมกล่อมเลย อือหือ ข้างในมันสิมีเม็ดอยู่เลย เม็ดน้อยๆ เคี้ยวง่าย อืม ฝาดดีแล้วก็หวานดี อืม อืมเป็นเมนูสุดยอด นำเสนอเมนู อืมทำได้สองเลย แซ่บครับ ของปลาอาหารปลา หาได้บนเขาทีเดียว มันคือบะหมี่ อย่างไม่น่ามาละกินหมกเบนปะ อืมเป็นนมสดบ่กิน อืม เห็นสนใจบ่สนใจทุกคนเลยเนาะ เสิร์ฟนัว ยำครบครบครบเลย อือหือ สุดยอดเด็ดจริงๆ ฝากไว้ครับเมนูเด็ดๆเสียโจสิ หามานำเสนอเรื่อยๆ แล้วคนที่ชื่นชอบ การนำเสนอแปลกๆแน่ก็ ทักเข้าคุกกี้กันไปครับกับช่อง joe channel ครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ละ มีอย่างเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้เลยเด้อโอเคครับผมครับสวัสดีครับ